อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Krukae Art IT ด้วยนะครับ สวัสดีครับ Krukae ครับ กับช่อง Krukae Art IT นะครับผมก็ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการ การแคปหน้าจอนะครับ ก็ การแคปเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องลงโปรแกรมเพิ่มนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมีติดมาในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับ วิธีการก็อีกอันหนึ่งก็คือ วิธีการ print screen ครับ มันจะมีปุ่ม print screen อยู่ที่ ที่บอร์ดนะครับ ที่คีย์บอร์ดของเรานะครับ ตอนนั้นเราสามารถที่จะกด ที่ปุ่ม print screen นะครับ แล้วก็นำมาวางในโปรแกรม Paint เพื่อ นำออกเป็นไฟล์รูปภาพได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Snip and Sketch นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็น Windows สิบ ตอนนี้นะครับ ก็จะมีติดมาในเครื่องนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ก็ วิธีการเรียกใช้โปรแกรมนะครับ ถ้าเราไม่ทราบว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เรากดที่ค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า snip นะครับ มันจะชื่อ snip and sketch S N I P นะครับ ถ้าเราพิมพ์ S N I P มันก็จะขึ้นมาให้แล้วครับ snip and sketch ตรงนี้นะครับนะครับ snip and sketch นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เรา ไปที่ปุ่ม start นะครับ แล้วก็มาที่โปรแกรมต่างๆนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้จะเรียงตามตัวอักษรนะครับ เราเลื่อนลงมาหาหมวดอักษรตัว S นะครับ แล้วท่านก็จะเห็นว่ามันจะมี นี่นะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ Snip and Sketch นะครับ ซึ่งเป็นตัว สำหรับ ในการที่เราจะแคปหน้าจอ สมมติว่าเราไปเจอบทความ หรือว่าเราอยากได้ บทความที่ อยากให้มันเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ โดยที่ เราไม่ได้ก๊อปเวลาเราก๊อปเนี่ย ส่วนมากมันจะก๊อปเป็นไฟล์แบบไฟล์ตัวหนังสือลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ใช้ Snip and Sketch นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะนำมาวางไว้ตรงแถบตรงนี้นะครับ นำมาปักหมุดเพื่อใช้งานเวลาเราใช้งาน นะครับ เวลาเราใช้งาน ก็จะได้รวดเร็วนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ผมจะ เข้าตรงนี้ให้แล้วกันนะครับ กดนะครับ อ่ามันก็จะตัวนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วใช้คำว่า new นะครับ กดเมื่อกี้เราใช้คำว่า new เราลาก อ่า มันก็จะคล้ายการแคปนะครับ แคปให้เราแล้วนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือส่วนที่เราลากครอบเมื่อกี้นะครับ ผมจะทำให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า start ไปที่ snip and sketch มันจะเปิดแอปขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกที่คำว่า new ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการแคปใหม่อย่างนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาให้เรานิดนึง แล้วก็จะมี cursor เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ให้เราครอบ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราอยากครอบสมมติผมจะปิดก่อนนะครับ เราจะใช้เข้างานอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราจะทำการครอบบริเวณที่เราอยากครอบตรงนี้ให้มันเป็นรูปภาพ ก็กดตรงนี้นะครับ new แล้วเราก็ใช้เมาส์นะครับ ลากครอบ บริเวณที่เราอยากได้รูปหรือว่าตัวหนังสือตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะทำการแคปให้เรานะครับ เราก็จะได้ส่วนนี้มานะครับ แล้วก็เราสามารถแก้ไขได้นะครับ การครอบก็คือการครอบเพิ่มนะครับทำให้กรอบเล็กลงเรื่อยเล็กลงตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วเครื่องหมายถูกเมื่อเราได้ในในส่วนที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์รูปแผ่นดิสนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วกดครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับอพอเรากดเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราบันทึกเป็นนะครับ ว่าเราจะต้องการไปบันทึกที่ไหน ผมจะเอาไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันเพื่อการหาง่าย เสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะมีชนิดของแฟ้มที่ทำการบันทึกนะครับ ตอนนี้มันจะมีให้เลือกอยู่สามชนิดนะครับสำหรับการบันทึกแฟ้ม มีไฟล์ พี เอ็น จี ไฟล์ JPEG ไฟล์ และไฟล์ GIF นะครับ ให้เราเลือกตามลักษณะของที่เราจะนำไปใช้นะครับ ถ้าง่ายและสามารถอ่านได้ทุกที่แล้วก็เหมาะกับการนำไปทำในโปรแกรมประยุกต์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ เจ พี จี นะครับ ก็คือไฟล์ JPEG ไฟล์นะครับ ซึ่งแอปทั่วไปส่วนมากจะใช้เป็น เจ พี จี นะครับแล้วก็กดบันทึกแค่นี้ครับเรียบร้อยสำหรับการแคปหน้าจอไอ้ตัวที่เราทำการแคปเมื่อกี้มันก็จะอยู่บริเวณที่เราเลือกบันทึกนะครับ ผมเซฟไว้ตรงนี้นะครับที่เดสก์ท็อปก็จะเปิดขึ้นมาให้ดู อ่าเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแคปหน้าจอนะครับ อ่าโอเคครับ เพียงเท่านี้เองครับสำหรับการใช้โปรแกรม Snip and Sketch นะครับ ซึ่ง มีติดมาอยู่แล้วในเครื่อง Windows สิบ นะครับ สามารถกด Start นะครับ เลื่อนลงมาหาตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องลงโปรแกรมเพิ่ม นะครับ Snip and Sketch ตรงนี้นะครับ อ่า โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดประโยชน์ก็ยินดีนะครับ โอเคครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับสำหรับช่อง Krukae Art IT นะครับ วันนี้สวัสดีครับ